ถอยจากตัวถอยเอง
Lùi từ chính
ถอยจากกายถอยจากจิตถอยจากสรรพสิ่ง
lùi từ tâm, lùi từ
ถอยจากตัวถอยเองแล้วก็พร้อมกันทุกอย่าง
đồng thời mọi
จะได้ไร้ร่องรอยล้าง
sẽ được vắng dấu vết
ไปดับล้างไปลูก
dập tắt rửa đi
อย่ามัวแต่มีจิตทะเลอะทะล่า
mải mê bóng
จิตอย่างนั้นจิตอย่างนี้อะไรอย่างเดียวนะมโนกรรมมโนเวร
ý hiểm ý duyên
ถอยจากตัวถอยเอง
lùi từ chính cái lùi
ถอยจากกายถอยจากจิตถอยจากสรรพสิ่ง
lùi từ thân, lùi từ tâm, lùi từ
ถอยจากทุกสิ่งทุกอย่างลูก ถอยจากตัวถอยเอ
đồng thời
ง
lùi từ chính cái lùi
แล้วมันจะไม่เป็นสมุทัยซ้อน กายซ้อนจิตไม่
nó không trở thành nhân khổ,
เป็นสมุทัยซ้อน
không trở thành hải tử
สรรพสิ่งสรรพธาตุสรรพโลกสรรพธรรม
trong mọi thế gian, trong mọi pháp.
ถอยจากตัวถอยเองลูก สลายตัวสลายเองคลายตัวคลายเองหลุดจาก
Lùi từ chính cái lùi, giải tỏa bỏ cái giải tỏa,
ตัวหลุดเอง ไม่เอาก็หมดตัวไม่เอาเอง
không lấy thì hết chính cái không lấy,
พร้อมกัน
đồng thời
ตรัสรู้และตรัสรู้ช่วยพร้อม กัน
giác ngộ và giác ngộ giúp đồng thời.
อย่าไปค้างอยู่ตรงตรงแค่จิตสิถอยอีกถอยจากตัวถอยเองอีก
Lùi từ chính cái lùi trước,
ไม่เอาก็ถอยจากเอาถอยจากไม่เอาอีก
lùi từ cái lùi từ không lấy trước,
ถอยจากตัวถอยอีก
lùi từ cái lùi trước,
มันจึงจะคลายทิ้งคลาย ลูกหมดตัว
nó mới giải tỏa bỏ
หมดบาน หมดตัวหมดบาน
hết nụ hết nở,
เรียกว่ามหาสุญญตานิพพานล้างทุกสิ่งทุกอย่างลูก
bàn rửa mọi
ไม่ใช่แค่ล้างสังสารวัฏมันก็ล้างทุกอย่างแหละ
mà rửa mọi thứ.
มันเต็มที่หน่อยมันจะได้ไม่เหลือทั้งนอกในไม่เหลือ
Không dư sót cái,
ทั้งตัวเหลือตัวไม่เหลือลูก
không dư sót cái không
มันจะไม่เหลือทั้งตัวเหลือตัวไม่เหลือ
sót cả cái dư sót cả cái không dư sót,
ถอยจากตัวถอยเองลูกพร้อมกันเลยทุกอย่าง
đồng thời mọi thứ.
นั่นแหละไม่เอาไม่เอาก็สลายตัวไม่เอาเองมันก็เป็นเนื้อหานั่นแหละไม่เอามันก็สลายตัวไม่เอาเอง
ใจคุณเลยใจคุณใจคุณเลย